สวัสดีจ้าแม่ชื่อแม่สุภาวดีหมื่นภักดีประภาเป็นเจ้าของร้านปลาส้มฟักแม่ชมกลิ่นจ้า ปลาเยอะเราก็ไม่รู้ว่าเออจะดัดแปลงทำยังไงดีนะก็เลยมาเริ่มต้นเป็นปลาส้มฟักยาสมัยก่อนนะแม่นะจะเริ่มทำเป็นแบบห่อใบตองแต่ณปัจจุบันเนี้ยค่าใช้จ่ายสูงมากแล้วก็ใบตองหายากแม่ก็เลยมาทำแบบเป็นปลาแพ็คบ้างแล้วก็มาเริ่มทำหมูส้มหมูส้มปลาส้มแหนมกระดูกอ่อนปลาตัว มาจนถึงปัจจุบันนี้นะจ๊ะเพราะว่าสมัยนั้นนะปลาเยอะแต่ไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยมาดัดแปลงทำเป็นปลาส้มก็เลยลองลองทดลองขายสมัยก่อนแม่ก็ปั่นจักรยานขายอะมาจนณถึงปัจจุบันนี้แม่ก็ ไต่เต้าขึ้นมาก็ขายตามร้านบ้างตะเวนขายบ้างอะไรบ้างจนมีจนมีชื่อเสียงณขณะเวลานี้นะจ๊ะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์ของแม่นะจ๊ะเชิญติดต่อได้จ้าหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะจ๊ะศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สองนะจ๊ะ แม่รับประกันความอร่อยนะจ๊ะเพราะว่าแม่ทำมาตั้งแต่พศสามสิบจนถึงณจนถึงณปัจจุบันนี้สามสิบกว่าปีรสชาติของแม่ก็เหมือนเดิม รับรองว่าของว่าของแม่นี่ไม่มีสารอะไรเจือปน พิสูจน์ได้แล้วของแม่นี่รับรองคุณภาพเรื่องเนื้อปลาของแม่นี่ใช้เนื้อปลาอย่างดี พ่อแม่นี่จะใช้เนื้อปลานวลจันทร์แท้ เฮาขอฝากผลิตภัณฑ์คนพวนเฮาเด้อเฮาอยู่บ้านทรายเด้อผลิตภัณฑ์ของเฮารับรองคุณภาพเด้อ